เป็นกรรมการผู้มีอำนาจเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวผมนั้นอภิสิทธิ์รุจิเกียรติกำจร เป็นประธานกรรมการบริษัทครับ ที่เรามาในวันนี้นะครับก็จะมีการ พูดคุยแล้วก็นำเสนอ นะตาม agenda ที่ ผมจะ ขึ้นจอให้เห็นนะครับ ก็จะมี เรื่องของโครงสร้างบริษัท งานที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องของรายได้ นะเรื่องของกำไรขาดทุน แล้วก็เรื่องของแบ็คล็อก ตลอดจน งานที่ อยู่ในระหว่างการประมูล นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสซักถามนะครับ สำหรับโครงสร้างของบริษัท PAE ประเทศไทยจำกัดมหาชนนั้น ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากคราวที่แล้วที่ได้นำเสนอนะครับ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่เราได้ปรับ ลดขนาด หลังจากที่เรา มีการเปลี่ยนแปลง ทีมผู้บริหาร แล้วก็ปรับโครงสร้างของบริษัทเพื่อรับกับสถานการณ์เมื่อ ปลายปีกลางปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นโครงสร้างเดิม ซึ่งหลังจากนี้นะเมื่อ บริษัทมีการขยายงานเพิ่มขึ้นก็จะได้มี จังหวะในการปรับโครงสร้างให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ที่ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ โครงสร้างนี้ก็หลักๆนะครับก็จะเป็นส่วนของ PAE ประเทศไทยคือทางด้านซ้ายมือ ของ โครงสร้างนี้นะครับ PAE ประเทศไทยนี้ก็จะประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนก็คือส่วนที่เราเรียกว่า Hydrocarbon Business อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Oil and Gas Petrochemical นะครับ งานส่วนนี้ก็แยกย่อยออกเป็นงานทางด้าน วิศวกรรม นะครับงาน Engineering แล้วก็งาน โรงแฟบที่ระยอง แล้วก็งานโรงแฟบที่สงขลา นะครับ อีกส่วนหนึ่งของ PAE ประเทศไทยนั้นก็คืองานทางด้าน Infrastructure นะครับ ซึ่งงาน Infrastructure นี้ก็มีทั้งงาน ออกแบบงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้ง เรื่องของงานโครงสร้าง งานไฟฟ้างาน telecom เป็นต้นนะครับ ส่วนทางด้านซีกขวามือ PAE Technical Service อันนี้เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แต่ว่า เป็นบริษัทที่ PAE ประเทศไทย ถือหุ้น 100% นะครับ อันนี้ก็จะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจสอบอย่างไม่ทำลาย นะครับ สำหรับ งานความคืบหน้านะครับที่เราทำอยู่ในขณะนี้นะครับจาก backlog ที่ผมได้ เรียนชี้แจงไปแล้วเมื่อครั้งก่อน ก็จะมีทั้งงานเพิ่มขึ้นมาแล้วก็งานที่เราได้ backlog เดิมนะครับ งาน แรกนะครับทางด้าน Engineering นี่ก็เป็นงานการออกแบบ โครงสร้าง ของสะพานเชื่อมต่อ ของแพลตฟอร์ม2แพลตฟอร์ม อันนี้เจ้าของงานคือบริษัทเชฟรอนประเทศไทยนะครับ ก็เป็นงานทางด้านวิศวกรรมที่ ผมเคยเรียนว่าเราได้ Umbrella Contract 3 ปีจากเชฟรอน คราวนี้ใน Umbrella Contract นี้ทางเชฟรอนก็จะมีงานเป็นครั้งเป็นคราว ก็จะส่งมาให้เราเสนอราคา เมื่อเราเสนอราคาไปเป็นที่ พอใจของ เชฟรอน เชฟรอนก็จะจ้างเรา ตอนนี้งานนี้เราก็ มีการ ดำเนินการ นะออกแบบ ช่วงนี้อยู่นะครับ อันที่สองก็เป็นงานโมดูล นะครับของ ทางด้าน ระยอง คือระยองเนี่ยเราเป็น Fabrication Yard เป็นโรงงาน ก็จะมีการตัดเหล็กเชื่อมเหล็กเชื่อมโครงสร้าง ประกอบนะครับ ก็อยู่ที่ระยอง งานทั้งหลายทางด้านภาค ตะวันออกหรือ งานในทะเลส่วนที่เป็น ด้านเหนือของอ่าวไทย ก็จะส่งมาทำที่ระยอง งาน ที่สงขลานี่ก็เป็น Fabrication Shop ที่สงขลา ก็ดูแลงานกิจกรรมทั้งหลายในอ่าวไทยตอนล่างนะครับซึ่งขณะนี้งานส่วนใหญ่ก็เป็นของเชฟรอน ก็อาจจะมีงานบางส่วนที่เป็นของปตท.สผ.เข้ามา แล้วก็ต่อไปในอนาคตก็ยังจะมีของบริษัทที่ได้สัมปทาน ในการสำรวจขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทยด้วย ครับ งาน Infrastructure ที่เรียนแล้วนะครับก็จะประกอบด้วยงานโครงสร้าง งานการวางแผนการบริหารโครงการ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเรื่อง Communication นะครับระบบสื่อสาร แล้วก็ ตลอดจนงานเกี่ยวข้องกับพวกโรงงานทั้งหลายนะครับนี่ก็อยู่ใน ส่วนของ งานโครงสร้างงาน Infrastructure Technical Service นะครับก็คือ งานตรวจสอบที่ไม่ทำลายอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อส่งก๊าซท่อน้ำมัน นะโรงงาน นะครับถังผลิตภัณฑ์ทั้งหลาย นะครับตลอดจน เรื่องของการฝึกอบรมและก็การออก ประกาศนียบัตรให้แก่ ช่างเชื่อม ช่างตรวจสอบนะครับซึ่งอันนี้ทาง PAE เนี่ยเราก็ มี ขีดความสามารถที่จะทำงานทางด้านนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฐานในการต่อยอดต่อไปในอนาคตในการที่ส่งคนงาน ไปทำงานอย่างต่างประเทศด้วย ส่วนนี้จริงๆแล้ว PAE เคยทำมาก่อนนะครับก่อนปี 2540 PAE ก็ มีธุรกิจในการส่ง พวกช่างฝีมือออกไปทำงานในต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากปี 2540 เป็นต้นมา งานทางด้านนี้ก็ได้หยุดไป และตอนนี้เราก็เริ่มใหม่นะครับหนึ่งเราทำงานเพื่อใช้เราเอง ในส่วนนี้แล้วก็ต่อไปสามารถขยายเพื่อที่จะให้บริการแก่บริษัทอื่นด้วย สำหรับงานความคืบหน้านะครับ เรามี โครงการ Oily Water Treatment System นะครับอันนี้ก็เป็นงานในตะวันออกกลาง ซึ่งขณะนี้เราร่วมมือกับ GPS ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท PAE รับทำงานชิ้นนี้นะครับ งานนี้ก็ มีความคืบหน้าไปแล้วประมาณ 20% ถึงขณะนี้นะครับ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณต้นปี 2555 วงเงินโครงการนี้ก็ประมาณ 20 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 600 ล้านบาทนะครับ งานต่อมาเป็น Flame Scanner อันนี้เป็นงาน EGAT เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ในการ ตรวจจับดูเปลวไฟใน เตาเผาของ EGAT ที่แม่เมาะ